สวัสดีครับ ผมนายวิศวัชร์ ชุติวรเจริญชัย รหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกหนึ่งสองศูนย์สี่ วันนี้ผมจะมาทำชิ้นงานชื่อเลื่อยฉลุนะครับ นี่คือโครงของเลื่อยฉลุที่ผมได้ทำสำเร็จแล้วนะครับ ซึ่งตัวโครงเลื่อยฉลุเนี่ยประกอบด้วยชิ้นส่วนทั้งหมด ห้า part นะครับ ซึ่งถ้าเกิดทำการแนะนำครบทุก part ก็จะยาวจนเกินไปนะครับ วันนี้ผมจึงจะมาแนะนำการทำตัวด้ามจับนะครับ ตัวนี้นะครับ ขั้นแรกเราเริ่มกันเลยนะครับ ให้กดที่ new นะครับ part อืม หลังจากนั้นเลือกระนาบนะครับ ผมจะเลือกด้าน right plane นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการประกอบชิ้นงาน เราก็หมุนมุมมองไปที่ right plane ง่ายต่อการทำงาน เราเลือก sketch นะครับ ผมจะสร้างวงกลมขึ้นมานะครับ อืม วงกลมที่ผมสร้างผมจะให้รัศมี สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ หลังจากนั้นเราจะไปที่ Feature นะครับ Extrude นะครับ ได้ความหนา ผมกำหนดให้ด้ามเนี่ยยาวประมาณ หนึ่งร้อยสิบสองมิลลิเมตรนะครับ ครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว จากนั้นกดถูกนะครับ ผมจะทำให้ด้านตูดเนี่ยมีความโค้งมน ผมจึงเลือกโดมนะครับ แล้วก็คลิกที่พื้นผิวด้านนั้นนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้รัศมีความโค้ง สิบมิลลิเมตรตามที่กำหนดมาเลยนะครับ กดถูก ทีนี้ผมจะทำอีกด้านหนึ่ง ผมต้องเลือกระนาบก่อน นั่นคือ right plane นะครับ ถึงจะสามารถสเก็ตได้ ดังนั้นผมก็ทำการปรับมุมมองนะครับ <coughs> ผมเลือกสเก็ตนะครับ แล้วก็สร้างวงกลม Circle วงกลมที่ผมสร้างนี้รัศมี สิบสองมิลลิเมตรนะครับ ดังนั้นผมก็ Feature นะครับ Extrude อีกครั้งหนึ่ง ผมก็จะเลือกมุมมองที่เห็นได้ชัดนะครับ ทีนี้ตัวลูกศรเนี่ยชี้ไปด้านในนะครับ ผมต้องปรับออกมาด้านนอกก่อน ใช้งานออกมาทางด้านนี้ ผมให้ความยาว สิบมิลลิเมตรนะครับ หลังจากนั้นกดถูก ทีนี้ผมจะทำให้ตัวข้อเนี่ยมีความโค้งมนมากขึ้น ผมจึงเลือก Fillet นะครับ ดังนั้นผมก็คลิกที่ขอบด้านนี้นะครับ ผมจะให้ Fillet เนี่ยรัศมี ห้ามิลลิเมตรนะครับ โอเค กดถูกนะครับ นี่เราก็จะได้ด้ามจับ ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ครับผม